สวัสดี FC เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้มีโอกาสได้ มาร่วมกิจกรรม เนื่องในกิจกรรมวันแม่นะครับท่านผู้ชมครับปีพ.ศ. 2567 ภายในปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับทุกๆปีเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของจิตอาสาของคือของตำบลของชุมชนของเราท่านผู้ชมครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกันในการทำความสะอาดบริเวณถนนหนทางท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของจิตอาสานะครับท่านผู้ชมครับมาช่วยกัน ในวันแม่เนาะ ในวันแม่ก็คือ ตามบริเวณหลายทางที่เราเห็นก็คือแบบนี้นะฮะโน่นเลยหน้าบ้านของผู้นำชุมชนก็คือ ลุงที่เป็นอสมนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงที่เป็นอสมก็คือพาเพื่อนๆอสม มาร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคม แล้วก็ในวันแม่แห่งชาติในปีนี้สวัสดีครับผม <laughs> ก็ในวันนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมครับ ก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศว่าเดี๋ยวเราจะไปวันนี้ก็ตัวของในส่วนตัวคือทุกๆ ปีเราก็คือจะนำเครื่องตัดหญ้าเนาะนำเครื่องตัดหญ้าคือของเราที่สวนที่เราตัดหญ้าอยู่ มาร่วมกิจกรรมมาเลยว่าคือมาร่วมตัดหญ้าด้วย กับเพื่อนๆด้วยนะฮะท่านผู้ชมกับอาสาสมัครในชุมชนด้วยนะฮะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเป็นเหล่าอาสาสมัครในชุมชนก็คือเป็นส่วนมากจะเป็นหน่วยงานอสม ภายในพื้นที่ประจำตำบลนะฮะท่านผู้ชม วันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสได้มี บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับ ตามถนนหนทางตามไหล่ทางก็จะมีแบบในช่วงฤดูฝนก็จะมีให้เราเห็นว่า มีกิจกรรมให้เราทำหมายถึงว่าคือมีหญ้ามีวัชพืชที่เราเห็นนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำในทุกๆปีที่เราจะ ได้พบเจอนะครับในช่วงวันแม่แห่งชาตินะท่านผู้ชมครับปีนี้เดี๋ยวเราก็คือจะมาตัดหญ้าเนาะ ช่วยกันตัดหญ้าคือด้านบนก็จะเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงเสร็จแล้วก็จะทางที่ถนนทางที่เราไปไร่ไปนาก็ไปทางนี้ท่านผู้ชมครับ ครับผมก็นี่คือเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็เป็นอสมเนาะเป็นหน่วยทีมงานของอสมเป็น ผู้นำชุมชนด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ของอะไรของแก95เหรอ
แล้วก็ประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเป็นสมมติเป็น
FC ครับ FC
FC เนาะ FC ช่องเราเลยว่าเนี้ยนะครับผมก็คอยติดตามคลิปอยู่ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม นั่นคือเป็นผู้นำชุมชนที่เราเห็น อยู่เนืองๆนะฮะก็ช่วยกันเก็บกวาด นะครับ คนที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือที่สะพายขึ้นตัดหญ้าอยู่อันนั้นคือเป็นคุณลุงนะคุณลุง ของเราที่เป็นผู้นำชุมชนในตำบลเราเนาะแล้วก็ในเขตที่เราอยู่ด้วยท่านผู้ชมครับท่านเป็นอสมเนาะท่านเป็นอสมแล้วก็ท่านเป็น เป็นอบตสอบตด้วยท่านผู้ชมครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยแกตัดหญ้าแบบลักษณะนี้เลยคือถนนเส้นนี้ก็ไปไม่ไกลก็จะถึงสามแยกด้านหน้าตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงสามแยกด้านหน้าตรงนู้นเนาะ แล้วก็คือจะตัดหญ้าเข้าไปบริเวณแบบประมาณเนี้ยเข้าไปลึกๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะ มีขอบมีไหลถนนเนาะมีขอบมีไหลถนนแบบนี้กว้างๆให้สะอาดสะอ้านบางคนก็คือแบบ เนี่ยช่วยกันเก็บกวาดแบบนี้ครับเป็น รู้สึกว่าเป็นกุศลมากเลยเนาะครับปีหนึ่งแล้วก็คือทำหนหนึ่งก็ยังดีนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นการร่วมด้วยช่วยกันเป็นจิตอาสาร่วมกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตรงถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมมาถึงตรงสามแยกตรงนี้แล้วใช่ไหมครับก็คือเส้นนี้ก็จะเป็นสามแยกเนาะก็อธิบายให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจได้เห็นภาพชัดนะฮะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมครับเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็จะเจอก็จะไปที่สวนเราอยู่ด้านล่างห่างจากนี้ไปประมาณสัก200เมตรก็จะถึงบริเวณทางเข้าสวนเนาะเสร็จแล้วทางด้านหลังบริเวณนี้ก็เป็น ถนนที่มาจากหลังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่านผู้ชมครับ มาจากนี่เลยแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เส้นนี้เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็คือไปที่สวนแล้วครับปักหมุดมาที่นี่เลยเนี่ยอันนี้เป็นสามแยกท่านผู้ชมถ้าแยกตรงไปตรงนี้เนี่ยถ้ามีเป็นสามแยกถ้าตรงไปแล้วไม่เลี้ยวซ้าย ก็จะไปต่ออีกนิดนึงก็จะไปถึงบริเวณที่ทุ่งนาของเราเลยท่านผู้ชมที่แบบท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศตามทุ่งนาเนาะเราก็คือเดินไปนี่เลยทุกวันนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่คือเป็นบริเวณที่เราจะต้องช่วยกันทำความสะอาดในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเป็นตามไหลถนนหนทางแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสิ้นสุดตรงไหนก็คือเดี๋ยว เราก็คือจะตัดบริเวณตรงนี้ไปเรื่อยๆนู่นนะฮะไปยาวไปเรื่อยๆนู่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปถึงไหนแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นเนาะอันนี้เป็นทางสัญจรระหว่างหลายหมู่บ้านรวมกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ส่วนมากคนจะใช้งานที่นี่เนาะฉะนั้นวันนี้เราก็คือจะร่วมด้วยช่วยกันในการคือตัดหญ้าบริเวณโซนนี้ทั้งหมดเลยเหมือนกับปีทุกๆปีที่เราทำมานะ โอเคนะครับวันนี้ก็เราก็คือจะลุยงานกันทั้งวันเสร็จแล้วก็จะได้พูดคุยกันนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายภาพรวมกันให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เห็นกันนะฮะ และโซนนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้าสวนที่เราจะต้องตัดหญ้าไปด้วยสักนิดนึงท่านผู้ชมครับไหนๆเราก็มาตัดแล้วเนาะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะฮะท่านผู้ชมครับปี 2567 ปีนี้แล้วก็คือมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนบำรุงรักษาถนนหนทางและก็ดูแล ไหลทางนะฮะท่านผู้ชมครับถนนหนทางให้สะดวกและก็ให้น่าใช้นะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เสร็จจากภารกิจช่วยกันแล้วพัฒนา ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เสร็จภารกิจ ร่วมกันพัฒนาถนนหนทาง ทำความสะอาดถนนหนทางแล้วก็ ทุกคนก็ได้รับแจกข้าวกล่องนะฮะท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับก็น่าจะเป็น ทุกที่น่าจะเป็นแบบนี้ทุกที่นะน่าจะเป็นธรรมเนียมนี้ทุกที่นะฮะท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลาที่พักกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางแยกย้ายกัน ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมการทำความสะอาดถนนหนทางเสร็จแล้วก็มาตรวจตาดูว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมีความเรียบร้อยประมาณไหนท่านผู้ชม จากที่แบบรกร้างนะฮะทั้งสองข้างทางรกร้างก็ มีความสะอาดตาเป็นระดับหนึ่งนะฮะเป็นที่น่าพอใจนะฮะ แล้วถ้าเราไม่ทำถ้าหากว่าถ้าเราไม่ทำเนาะถ้าเราไม่ทำความสะอาดบริเวณข้างถนนหนทางสิ่งที่เราเห็นก็คือ ผู้คนก็คือไม่มีวินัยนั่นเองก็คือเนี่ยฮะความมักง่ายของผู้คนก็คือทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางเนาะ ก็ เราจะเห็นตามบริเวณหลายทางก็คือขยะแบบนี้ฮะขยะจากมนุษย์นี่เองท่านผู้ชมก็ไม่เป็นที่เป็นภาพที่แบบไม่น่าดูไม่น่าชมนะเนื่องจากว่าคือแบบถ้าเราเห็นผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นไหมฮะท่านผู้ชมถนนหนทางที่เขาทำไว้ให้แล้วเสร็จแล้วก็ แทนที่จะได้ประโยชน์มีความสวยงามใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ว่าคือมีขยะมูลฝอย ขยะที่จากมนุษย์อะไรประมาณนี้นะฮะก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางคือไม่มีวินัยนั่นเองท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องมาฝึกความเป็นวินัยมีวินัยให้กับ ตนเองเพื่อที่อยู่ร่วมกับสังคมให้ได้นะฮะท่านผู้ชมครับ พอมาตรวจดู สิ่งที่เราได้ รวมตัวกันทำเป็นจิตอาสาในวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจและพอใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเราใช้แรงร่วมกันและก็ มีความสามัคคีกันชุมชนมีความสามัคคีกันก็คือทำงานร่วมกัน ได้ระดับนี้เป็นจิตอาสาร่วมกันในวันนี้ก็คือเป็น เนื่องในวันแม่แห่งชาติก็คือปีพ.ศ. 2567 ในปีนี้ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งท่านผู้ชมครับคือมีความสะอาดสะอ้านเกิดขึ้นแล้วก็ ในช่วงหนึ่งก็คือปีหนึ่งในหนึ่งปีแล้วก็คือมีกิจกรรมร่วมกันกับชุมชนแบบนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีมากๆท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือสามแยกที่เราจะต้องบริเวณที่เราจะต้องใช้งานประจำคือ ถนนที่เราจะต้องใช้งานประจำก็เราสัญจรอยู่ทุกๆวันนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่สวนบ้างแล้วก็ทางนี้ก็คือไปไร่ไปนาก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมกิจกรรมสามัคคีของชุมชนกิจกรรมของดีๆในวันแม่แห่งชาติในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ